สวัสดีค่ะ Test Play Review ค่ะ เดี๋ยวท่ามกลางสายฝนอาจจะมีเสียงฝนเข้าไป ตัวนี้เราจะรีวิวสิ่งของที่ได้มาตัวนี้นะ ซึ่งจะเป็นที่หนีบโทรศัพท์มาแบบหนีบโต๊ะได้ด้วยนี่นะคะ อันนี้ก็หนีบโต๊ะไป นี่ แล้วก็ตัวด้านบนนี้ขยับนะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่อ้าปากง้างงับตัวนี้นะคะ ได้ประมาณกว้างประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่ง iPad mini สอง เราเนี่ย มันกว้างกว่านั้นนะ นี่นะคะเออเนี่ยหนีบบ่ได้เด้อ หนีบไม่ได้นะคะ แล้วเวลาเราจะขยับตัวเนี้ย มันเป็นลวด อืม แข็งมากเลยทุกคน ก็ต้องออกแรงง้างหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูหนีบโทรศัพท์บ้าง อืม iPhone เล็กมิน iPhone เล็กๆ แล้วก็โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ หนีบได้นะคะ นะ ขอแค่ความความกว้างของเขาอะประมาณ สี่จุดห้า ก็ยังได้อยู่นะ สี่จุดห้า นิ้วนะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูวิธีประกอบตอนที่เขายังไม่ประกอบมา มันจะเป็นอย่างนี้ หมุนออก เกลียวตัวนี้ บางทีแบบว่า เออ ถ้ามันแบบหลวมๆ มันก็ง้องแง้งอะ <laughs> นะ ง้องแง้งนะ ประกอบเนี่ย ตรงหัวหมุนเขาเนี่ยนะ ก็ตามวิธีเขาเรียกว่าอะไรอะ เสียงรถ <laughs> เสียงรถมอเตอร์ไซค์มา เรียกว่ามันตามสภาพการใช้งานนะทุกคนนะ เราก็หมุนเขาให้แน่น ใช้งานไปบ่อยๆ มันก็อาจจะคลายออก คลายตัวอะไรเงี้ย น้ำหนักของโทรศัพท์อาจจะหนักเกินอะไรเงี้ย มันก็จะอาจจะแบบมีง้องแง้งด้วยอะไรเงี้ยนะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะนะ วิธีใช้งานของเขานะ